ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกมนี่ เกมนักมวยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้เข้าฟรีเกมหรือเปล่า เอา เข้าฟรีเกมทุกคน โอ้โห ได้แปดรอบฟรีสปินนะ กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวมือปราบสล็อตทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในช่องผมอะมือปราบสล็อตนะคะทุกคน ก็วันนี้ จะมา เล่นสล็อตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นตามสูตรนี่แหละ ก็เป็นสูตรบาคาร่าในเว็บเมกาเกมแปดแปดแปดนะทุกคน นี่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะคะ สูตรบาคาร่าก็บอกเลยว่าเราเล่นมาหลายคลิปแล้วนะที่ สูตรพาเราบวกนะทุกคน เข้ามาก็มาที่สแกนกันเลย นี่นะทุกคนมีเยอะนะคะวันนี้ก็จะมาเล่นสล็อต pg กันอีกนะทุกคน เข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือกนะเป็นเกมตัวไหนก็ได้ที่ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นหรือว่าเป็นสีเขียวนะ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดตัวนี้ เก้าสิบหก เก้าสิบหก นี่ก็ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า โอ้โหมีเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคน เออ เก้าสิบแปด เก้าสิบห้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกมนี่ เกมนักมวยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้เข้าฟรีเกมหรือเปล่า สล็อต pg เกมนักมวยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยว เราก็ต้องเข้ามาหาตัวเกม นี่ทุกคน Muay Thai Champion จัดไปทุกคน Muay Thai Champion นะทุกคนนี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็วันนี้มีทุนมาเยอะพอสมควรนะทุกคนที่ สามหมื่น บาทนะคะ ก่อนอื่นมาดูตารางแจกของเขากันก่อนนะ ว่าเกมนี้มันจะแจกแบบไหนนะทุกคนเกมนี้มี scatter นะทุกคนมีสัญลักษณ์ Y ด้วย นี่ตัวแพงสุดก็คือตัวนักมวยนะ สองสีจะมีสีฟ้าแล้วก็มีสีแดง นี่ scatter มาสามเข้า free spin สามสี่ห้านะทุกคนเข้า free spin เกมนี้ก็มีอยู่ยี่สิบลายทุกคน มาแล้วเราก็อย่าลืมปรับ bet นะ อย่าลืมปรับ bet กันเลยทีเดียว ขอเริ่มที่ bet แปดสิบเลยกันเรามีทุนมาเยอะ ก็ bet แปดสิบขอเทอร์โบแบบ auto สามสิบรอบจัดไปทุกคนเกมนี้นะ เปอร์เซ็นต์สแกนบอกมาว่าแตกดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะใช้เวลานานหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวต้องมาดูกันตอนนี้ก็ยังเงียบนะทุกคน รู้สึกว่าเงียบมากนะ เฮ้ย โอ้ย นี่ทุกคน เออ มาบ้าง หกร้อย นี่ทุกคน มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ไม่มา scatter ต้องมาที่สามตัวนะ ถึงจะได้เข้า free game ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่สามรอบ อ้าว มา แล้วเราก็จะมาต่อกันอีก สักสามสิบให้เป็นหกสิบรอบนะทุกคนนะอ๋อ scatter มาที่สองตัว เดี๋ยวเราขอปรับ bet ขึ้นแล้วกันทุกคน เป็นหนึ่งร้อยบาทนะ ไป เพราะว่า bet แปดสิบเมื่อกี้ scatter มาสองตัวบ่อยนะ มาสองตัวถึงสองครั้ง อ่าสวยหกร้อย มาเราเบสหนึ่งร้อย สักสามสิบรอบน่าจะหมดสามพันทุกคน เอายังไงดอกนี้ทุกคน อ้าว หนึ่งพันสาม เออ โอ้ scatter มาทีละสอง เอา เข้า free game ทุกคนโอ้โห ได้แปดรอบ free spin นะ ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะทุกคน ลุ้นไปพร้อมๆกันทุกคน มา เฮ้ย อันนี้คือ คอม คอมโบวายนะทุกคน อุ้ย สวยห้าร้อย น่าจะตัวแบบตัวแพงๆเข้า โอ้มีแต่ตัวถูกนะทุกคนเข้าเหลืออีกสองรอบ เฮ้ยโอ้แต่ก็ยังได้น้อย <laughs> Total win แล้วทุกคนโอ้โห ได้มาที่ สามพันสองร้อย บาทนะ Total win สามพันสองร้อย บาทนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ทุกคนก็ตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ ถือว่า เล่นไม่นานนะทุกคนเล่นสักพัก แต่ได้กำไร สามพัน ก็คือบอกเลยว่าคุ้ม นะสำหรับเกมนี้ เล่น นะถ้าหมุนแบบธรรมดานะทุกคนจะเข้ายากแต่ถ้าปรับมาเป็น เทอร์โบนะทุกคนให้มันหมุนเร็วๆเลยพับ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 แป๊บเดียวเข้า free spin แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมปรับ bet ขึ้นด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเล่นเนาะ ถ้าเล่นแล้วอันดับแรกต้องอย่าเพิ่งเล่น bet หนักหมุนสัก สามสิบสี่สิบ รอบนะคะเสร็จแล้วก็มาปรับเป็นเทอร์โบแล้วก็ปรับ bet นะให้มัน run ไปเลยทีนี้ แล้วมันจะได้เข้า free game นะทุกคนนี่คือเทคนิคง่ายๆในการเล่นสล็อต pg นะคะถ้าใครได้เข้ามาดูก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้ แล้วก็ถ้าใครอยากให้นะคะเล่นเกมไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย